วันนี้ creator หนูขึ้น สี่ห้อง อ่าช่วงกลางคืน
อ่ะ
แล้วก็ช่วงกลางวันขึ้นอยู่เจ็ดห้อง
อืม อืม
นะคะ แล้วหนูก็ไปคอยดัน
อู้
creator หนูก็คือเรานับแค่สองวันนะสองอ่าจันทร์กับอังคารนี้หนูปิดไปเกือบสองหมื่นออเดอร์แล้วจ้ะ
ตบมือ
พี่ๆทุกคน
สองวัน เกือบสองหมื่นออเดอร์
ไม่แต่แต่ไม่ไม่ได้นับอาทิตย์ที่ผ่านผ่านมาหรืออะไรนะคือหนูไม่อยากพูดอ่าแล้วไปบัฟกับพวกพี่เพราะว่าคือ
ตายแล้ว
หนูเป็นโรงงานตัวเอง
เขาไม่เรียกว่าบัฟเธอเขาเรียกว่าให้กำลังใจเออสำหรับเวลาครูสอนนะใครได้ให้เรายินดีกับเขาแล้วเราจะได้ด้วย
จ้ะ อ๋อคืออย่างนี้ คือเจเจเนี่ยอ่ะ เห็นวันนี้พี่เจขึ้นช่วย creator ทำใช่ค่ะคือเจอ่ะจะไม่ค่อยขึ้นเองเพราะเจจะไปคอย support creator เจ แล้วเจก็สนับสนุนให้ซื้อกับ creator เจแล้วก็เพื่อที่ดันยอดขายเขาแล้ว creator ของ Richi ทุกคนนะคะคือยอดแตกกันแบบปัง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 เลยแล้วช่วงนี้เจทำอ่าเสื้อสายมูด้วยแล้วเราก็ไปทำพิธุงพิธี คือต่อให้เราไม่ได้ทำเสื้อสายมูคือ ทั้งอาทิตย์อ่า ทั้งอาทิตย์นะครูเรานับเป็นอาทิตย์นะ ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นออเดอร์
ทั้งอาทิตย์นะ
อ่า ทั้งอาทิตย์นะคะ
เจ็ดวัน
ใช่ค่ะแต่วัน
โอ้โห
สองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็แตกไปเกือบสองแสนออเดอร์อ่ามาอาทิตย์นี้ฟาดไปแล้วเกือบสองหมื่นหนูคือคือพี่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกลียดเจนะคือคือเจอ่ะ คือเจทำอะไรอ่ะคือเจมี step ในการวางแผนในการทำคือเจอ่ะเราเป็นโรงงานของเราเอง แล้วเราก็อ่า คือหนูอ่ะจะไม่แข่งกับ creator หนูหนูจะไปคอย support creator หนูทุกๆท่าน แล้วอ่าวันนี้เห็นครูขึ้นเพราะว่าสองวันสามวันวันจันทร์กับวันอังคาร หนูอัด creator หนูหนักมากแล้วดึกมากเมื่อตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วยันอาทิตย์นี้แล้วหนูก็มี creator ใหม่ใหม่ใหม่มามาเยอะมากคือเขาขอที่จะอยากเข้ากลุ่มหนูจริงๆอ่ะหนูไม่อยากรับเพิ่มแล้วเพราะว่าหนูกลัวดูแลไม่ทั่วถึง แต่เขาก็ขอหนูก็แบบ เอาไงดีวะคือคือหนูกลัวคือเนี่ยทุกวันนี้หนูวิ่งเจ็ดห้องแปดห้องเจ็ดห้องแปดห้องเจ็ดห้องแปดห้อง แล้ว บางห้องอ่ามีเป็น close เป็นอะไรเงี้ยเชิญหนูเข้าไปพูดเกี่ยวกับทำไมชีวิตถึงประสบความสำเร็จวันนี้หนูวิ่งเข้าเข้าเข้าไปพูดเนี่ยสามห้อง แล้วหนูต้องวิ่งไป support ห้อง creator หนูอีกคือคือถามว่าความสำเร็จเนี้ย คือถ้าเรารู้ตัวเองนะคะ ผู้หญิงคนที่อยู่ตรงหน้าเจนี่นะ คือครูโบ ครูโบเป็นคนที่ทำให้เจรู้ตัวเอง รู้ว่าตัวเองควรจะมาตรงไหน ตอนแรกเจทำสเปซสปะมาก พอเจจับทางถูกปุ๊บ เจวิ่งตีทีเนี้ย เจวิ่งแบบใส่มีล้อ มีล้อที่เท้า แล้วออเดอร์มัน run แบบปุ๊บแล้วที่สำคัญคนที่อยู่เมืองนอก สั่งไปขาย สั่งไปขาย คือมาทีนี่คือ ยอดปิดยอดกันทีละแสนสองแสนสามแสนสี่แสนในราคาส่งนะ คือคือออกนอกออกนอกออกนอกคือเขาเอาไปขาย ตอนนี้เจส่งอยู่สามประเทศ creator เจนะ ที่อยู่เมืองนอกก็คือเขาซื้อสดเลยแล้วเขาก็เอาไปขายแล้วเขาก็ไป up ราคาขึ้นเป็นหลักพัน แล้วเจก็บอกโอเคพี่ยินดีไม่ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็คือ ตอนนี้หนูก็งงหนูก็ทำแล้วหนูก็งงงว่า มาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง เราเรางง แล้วเราก็คือหนูอ่า อย่างของพี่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 ชายหนูอีกคนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยเจต้องขึ้นบ้างนะหนูบอกถ้าหนูขึ้นทีไรหนูจะขึ้นอ่าแบบตลกปกฮาของหนูหนูจะไม่หนูจะไม่ค่อยขาย แต่คือทุกคนก็ อ่า มาซื้อห้อง Richi เนี่ย เยอะมาก แล้วก็ซื้อกับ creator เจแต่เจบอกว่าไปซื้อกับ creator ไปซื้อกับ creator แต่ทุกคนคือเขาติดเจตอนที่เวลาเจไปขึ้นบอกบรรยายอ่าเกี่ยวกับชีวิตตอนเด็กยันประสบความสำเร็จถึงตอนนี้ เขาก็ตามจีมาแล้วเขาก็กดทีกดคนหนึ่งอ่ะสิบตัวยี่สิบตัวหนูถามว่าพี่เอาไปทำอะไรเยอะแยะ แต่คือหนูมีโปรโมชั่น คือเรามีจับฉลาก อ่าวันที่เท่าไหร่ อย่างวันที่ สามสิบเนี่ยเรามีทั้งแจกทอง skincare counter brand เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วอาจจัดโปรให้ creator อ่าซื้อ สาม ตัวเอาเตารีดไฟอ่าไฟฟ้า ไอ้น้ำไปเลย คือหนูก็ดันให้ creator แต่หนูดูแล้วว่าเราคุ้มได้เท่าไหร่ เราอะไรเท่าไหร่ แต่เราจะต้องดันให้ creator หนูจัดโปรเยอะ
อืม
หนูถึงได้ยอดขายเยอะ อ่า ประมาณนี้แล้วหนูมีคือตัวหนูเองเนี่ย หนูทำกิจกรรม กิจกรรมในนะทีเนี้ยหนูจะต้องไปทำกิจกรรม อ่า นู่นนี่นั่นให้ให้กับ creator หนูที่แบบว่า creator เนี่ยต้อง ต้องดันให้ creator แล้ว creator แบบแตกกันให้เป็นพลุแตก แล้วตอนนี้ก็มีพี่ creator คนนึงบอกน้องเจออกแบบอ่าชุด แอล จี บี ที ให้หน่อย ตอนนี้เจก็ลงมือออกแบบชุด แอล จี บี ที แล้วแบบอ่ะพี่เดี๋ยวหนูสนับสนุนให้พี่เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไป อ่าไปแถลงข่าววันเท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวหนูอันนี้ให้พี่เพราะเขาเป็น creator เราแล้วพอหนูส่งเข้ากรุ๊ปว่าเอ้ยเดี๋ยวมีไลน์นี้เข้านะ ทุกคนกดขอจองก่อนนะขอจองก่อนนะเดี๋ยวของหมดบอกมึงหมดอะไรกูมีเป็นพันมึงกดกันไปเถอะ เขาขนาด creator ของหนูเองอ่ะเขาจะคือเขาพอเขาขายได้ เขาไม่ขอของฟรีเขาจะซื้อของเขาไปใส่ของเขาเอง แล้วเขาก็มีกำลังแล้วเขาก็ได้ได้ทั้งของได้ทั้งขนมเออนู่นนี่นั่นคือหนูบอกเอ้ยเหนื่อยกันไหมวันนี้มีอันนี้ให้กินมามาส่งที่อยู่มา เอ้ยวันนี้มีอ่าส้มโอวันนี้มีอ่าขนมเปี๊ยะ อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปทำบุญนะวัดอ่า มหาบุตรเดี๋ยววันวันวันที่ยี่สิบเก้าไปบวงสรวงที่อ่าองค์พระพิฆเนศกับองค์อ่าพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินนะเจก็จะบอกอย่างนี้คือเจก็จะบอกกิจกรรมของพี่ๆ creator ของเจตลอดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปนั่นกันนะไปนี่กันนะคือแล้ววันนี้ห้องไหนจัดโปร แม่งแย่งกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนูบอกวิ่งไม่ไหวว่ะขอวันละห้าห้องได้ไหม ไม่ไหวจริงๆ
ลงตารางสิ
คือมากันทีทุกคน ใช่คือแล้วคือเวลาเขาจัดเนี่ยหนูบอกเลยว่า ต่อให้เขาไม่จัด หนูก็วิ่งหนูต้องคอยไป support กับ creator หนูรู้ไหมว่าครูของหนูคือใคร ก็คือผู้หญิงคนนี้แล้วที่ทำไมแบรนด์หนูถึงติดตลาดไว แบรนด์หนูติด สินค้าขายดี ไว ตอนนี้ติดหลายตัวมากทำไมถึงติดคือหนูบอกเลยว่าถ้าเรารู้จุดรู้ตัวเองรู้ว่าตัวเองควรจะไปในทางไหน รู้ว่าตัวเองควรจะมีวิธีไหนแล้วก็บริหารคนยังไงธุรกิจคุณจะไหลลื่นไปเองถ้าคุณอยากมีธุรกิจที่มันไหลลื่นต่อให้คุณจะเป็น creator ก็ตามอะไรก็ตามคุณสามารถที่จะมีรายได้และมีโบนัสเพิ่มเพิ่มไปอีกคือเจอัดฉีด creator เจเต็มที่แต่ เจได้เขาได้เขาก็คือคนที่ทำให้เจมีรายได้ ตัวเขาเองเขาก็มีรายได้ แล้วเราก็พยายามดูแลเขาเราไม่ทิ้งเขาเราจะบอกอ่าพี่วันนี้หนูมาใหม่พี่เจหนูอยากได้คลิปนี้ส่งให้หนูหน่อย หนูบอกเดี๋ยวทำให้ใหม่หนูไปนั่งทำตุ๊บตุ๊บอ่ะเอาไปแล้วไปใส่เสียงเอง หนูจะทำให้ใครวันนี้แบบว่าพี่เจหนูวันนี้อ่าตันมากเลยอ่ะไม่รู้คิดคลิปอะไรดีอ่ะ เอาไปกี่คนบอกมาทีเดียวเดี๋ยวทำให้ทีเดียว หนูก็นั่งทำทำทำอ่ะอันนี้อ่ะเอาไปแบ่งกันนะแต่อย่าแย่งกันคลิปอ่ะใครเอาไปคลิปนี้แล้วก็อย่าอย่าเอาคลิปซ้ำกันไปนะเพราะทำให้ครบทุกคนใครอยากได้แบบไหนอ่ะกางเกงอ่ะกางเกงไป ชุดเดทเอาชุดเดทไปเอาสายโมเอาสายโมมีกี่แบบอ่ะแยกให้นะตืดตืดหนูก็แยกให้อ่ะเราไปพากเสียงเอานะแต่ห้องหนูหนูจะลงแต่เพลงแล้วหนูจะลงอะไรเบาๆเพราะว่าหนู ก็พยายามลงแค่วันละคลิปแล้วที่เหลือหนูจะดัน creator หนูดัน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 มันทำให้หนูประสบความสำเร็จแล้วยอดหนูงงมากเลยอย่าง เนี่ยเพิ่งหนูเพิ่งลงเมื่อกี้ หนูงงมากเลยทำไม ตั้งแต่เริ่มทำเสื้อมาตั้งแต่เริ่มติดตลาดคือมันแตกกระจายเลยครูแตกยับ แตกแบบออเดอร์คือแบบ เราพูดแค่ออเดอร์เนาะพี่ๆไม่ต้องรู้มูลค่าเงินดีกว่าเพราะว่าหนูหนูไม่อยากเอาอย่าอย่าอย่า อย่ามองว่าอุ้ย ทำไมเธออันนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูหนูแค่แบบว่า พี่ๆถ้าพี่ๆเป็น creator นะ ถ้าเคอ่าคนเราไปดึงตะกร้าคนไหนมาแล้วแต่เขาไม่ได้มาดูแลอย่างของเจ พี่พยายามลงคลิปพยายามศึกษาแล้วห้องเจ้าแม่ไอทีมีวิธีบอกสอนคลิปเยอะแยะเราสอดแทรกวิธีและก็วิธีใช้วิธีกินวิธีทานไปอย่างแท้จริงไม่ต้องไปเจ็ดวันสามวันโอ้โหแม่งเคลมกันสนั่นหวั่นไหว สุดท้ายหนูไปนั่งดูพวกเขาโอ้โหด่าแบนยับ ค่ะแล้วสรุปแล้วยังไงคือก็ขายไม่ได้โดนยับบางคนก็ ก็มาทำรีวิวเอาเปลี่ยนช่องใหม่บ้างก็ยังเห็นเห็นสินค้าเป็นตัวเดิมแต่คำถามว่าถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่คุณจะขายสินค้าได้ไหม ถูกต้องไหมครู ถ้าคือคุณหนึ่งคุณต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าก่อนพอคุณซื่อสัตย์กับลูกค้าคุณบอกลูกค้าไปตามตรงเฮ้ยอันนี้มันเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
อ่าพอกหน้าควรจะพอกได้ประมาณนี้ขัดตัวควรขัดได้ประมาณนี้นะ แล้วหยุดนะคือพูดความจริงกับเขาไปเลยแล้วพี่มันไม่มีอะไรหรอกที่อ่าเจ็ดวันสามวันอันเนี้ยหนูพูดตรงๆเลยพี่ผลิตภัณฑ์หนูต้องพี่ต้องเทสไปประมาณนี้ประมาณนี้นะเพราะแต่ละเซลล์ผิวของเรามันไม่เหมือนกัน พี่เอ้ยพี่จะขายของได้เยอะขึ้นกว่าเดิมและเรามีความจริงใจให้ให้ได้ บอกภายในใช่พี่แต่คือมันมีคนทำไงแล้วที่มาร์คที่หนูไปลองซื้อมา หนูใช้แค่ครั้งเดียวเอง หนูแสบทั้งตัวเลยและอีกอย่างหนึ่งพอห้องเขาปิวเขาไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วไลฟ์เขาหนูเห็นแม่งพุ่งมากเลยหนูไม่เห็น เอ ไอ มันจะไปจับเขาเลยแต่หนูพูดคำว่า อ่า pattern เรานะคะมีการตัดต่อเป็นอย่างนี้หนูโดนแบนไปเจ็ดวันหนูงงมาก เอ ไอ จ๋าทำอะไรกับหนูคะ <laughs> แต่ถามว่า
<laughs>
มีผลอะไรกับเจไหมไม่มีผลเจบอกเลยต่อให้เราไม่ได้ขึ้นไลฟ์แต่ถ้าเราทำคลิปเป็นทำคลิปถูกทางและเราบริสุทธิ์ใจกับลูกค้ายังไงตะกร้าเราก็แตก
อืม
นะคะประมาณนี้
ถูกต้อง
คือ อ่า แค่เราไม่ต้องไปนั่งหาใบเสร็จว่าอุ้ยโดนยึดตะกร้าโดนแบนเจ็ดวันโดนอันนี้อุ้ยขวยคว้าร้องไห้ทำไมดีวะ มันก็มีคลิปให้ลงนี่ก็ลงไปสิมีวิธีทำคลิปคุณก็ทำไปสิมีวิธีการทำคลิปคุณศึกษาคุณอ่านหนังสือสิคุณคุณคิดบอกแล้วว่าสมองเนี่ยให้คิด ตาให้ดูสิ่งแวดล้อมเนี่ยตาเนี่ยมีไม่รู้กี่ปุ่มเลยในตอตอเนี่ยคุณไปศึกษาสิแล้วหูหูเราอ่ะก็ฟังในคลิปบางคนเขาอาจจะลงคลิปไว้แล้วอะไรแล้วแล้วเราก็มาวิเคราะห์แล้วเราก็ลงมือทำมันคือต่อให้มันจะโดนอันนี้ไปมันไม่มีผลเพราะมันยังมีอีกหลายปุ่มให้เรา เล่นให้เราทำให้เราลงกิจกรรมต่อในเมื่อที่มันเยอะเออเจ็ดวันเอาเรื่องของมัน <laughs> หนูบอกเลยไม่มีผลกับวาสนาค่ะ วาสนาลำคลิปวาสนาก็อันนี้แตกแต่คือแค่ เรามีวิธีไหนเนี่ยมันมีหลายปุ่มให้เรียนรู้ หรือถ้าทุกคนไม่อยากจะไปอ่านนะ มาหาห้องครูโบเลยไปลักไก่ห้องครูโบเลยครูโบบอกทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวคุณโบก็ต้องมาทำไอตัวแฮชแท็กให้พี่ๆฟังแน่นอนหนูเชื่อ คือเจก็ไปนั่งลักไก่ทำเอาแบบว่าคือ คือเราก็ไม่รู้แหละว่ามันยังไง แต่คือเราเป็นแค่คนที่ชอบอ่านหนังสือชอบหา หาวิธีการทำนู่นนี่นั่นอะไรของเจไปเรื่อยๆอ่ะเจพอพอเจเจจะทำคลิปจะทำอะไรเจก็ลองศึกษาดูว่า
อืมอืมอืม
เอออันนี้มันตอนนี้โลกตอตอเป็นยังไงแล้วบ้าง วันนี้เป็นยังไง วันนี้เป็นยังไง แต่ละวันเขามีความอัปเดตยังไงแหละ ถ้าอ่ะไปส่องห้องครูโบแล้ว อ่ะอันนั้นเรารู้หมดแล้ว อ่ะหนูก็จะไปส่องของหนูเองบ้างแล้ว มันมีปุ่มอะไรบ้าง มีนู่นมีนี่อะไรบ้าง ประมาณนี้ครูเดี๋ยวหนูส่งให้
ก็อย่าลืมส่งอันนี้มาด้วยนะติดไว้หลายครั้งแล้วนะ ที่ติดอันดับอะ
ครูรู้ไหมตอนเนี้ย หนูวิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วหนูต้องพรุ่งนี้หนูมีงานใหญ่วันมะรืนหนูก็มีงานใหญ่แล้วหนูต้องเข้ากระทรวงอีก
แค่ใช้นิ้วเลือกภาพสองรูปส่งมานะจ๊ะ ทุกอย่างอย่าอ้างว่านู่นนี่นี่นั่นเดี๋ยวมันจะติดครูบอกเลย
ไม่คือมัน แล้วมันก็ต้องเลื่อนหาไงครูหนูก็ลืมโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบจัดการให้
เธอก็จิ้มแล้วก็ใส่ไว้ในรายการโปรดสิจ้าเวลาภาพไหนสำคัญจิ้มใส่หัวใจไว้
ครูรู้ไหม ทุกวันเนี้ยนอนยังไม่เต็มอิ่มเลย
รู้ไหมว่ามันสำคัญไหมเวลาที่เราทำอะไรได้อะหนึ่งอย่าง เราตอนนี้กำลังหาเหตุผลเพื่อมา บอกว่าฉันจะไม่ต้องทำ อย่าใช้แบบนี้มันจะติดมันไม่ดีต่อตัวเรานี่ครูกำลังพูด
คือ
นี่คือเป็นกระบวนการจัดการอย่างหนึ่งนะสมมติว่าอะไรที่เราอะยุ่งอยู่แล้วแต่เรารู้ว่าอ๋ออีนี่สำคัญอีภาพเนี้ยยังไงก็ต้องเอ่อเอาออกสื่อบ่อยๆเอานู่นนี่นี่มาจิ้มหัวใจไว้เวลาจะส่งให้คนอื่นมันอยู่ใน
ครับ จ้ะ ค่ะ
favorite ไม่ต้องหาเข้าใจยัง
อันเนี้ยแต่หนูต้องไปรื้อหาก่อนเพราะหนูไม่ได้เคยทำเลยหนูถ่ายรูปหรือหนูถ่ายคลิปอะไรมันรวมปกปันกัน
เออ
ละสารนาวเลยเดี๋ยวต้องไปหาแล้วรีบส่งให้
นั่นแหละแล้วเวลาที่เราอาจจะต้องใช้จริงๆแล้วเรามีเวลานั่งหาไหมไม่มี เพราะฉะนั้นพอตอนที่เราได้มาเรารู้แล้วว่าจะต้องเก็บไว้ไหนจัดโฟลเดอร์เลยใส่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ใช่ เนี่ยอันนี้คือต้องอันนี้อันนี้คือความรู้ใหม่
จัดตั้งแต่ตอนนั้น อ่ะ
ใช่เพราะว่าเจ
จัดตั้งแต่ตอนที่เราอ่ะได้มาอืม
เจไม่คิดถึงเรื่องนี้ อืม
นะคะจะทำให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วก็จะได้ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง
ได้ครับ <laughs> พอพออะไรมันอยู่ตรงหน้าเจนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าอะไรอยู่ตรงหน้าปุ๊บเราจะทำสิ่งนั้นแล้วอีกอันหนึ่งถ้าไม่มีคนเตือนก็คือลืม นี่พูดเลย <laughs> โอเควันนี้เจก็มาส่งการบ้านครูประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจจะส่งคลิปนั้นให้ครูแล้วก็เดี๋ยวรูปเดี๋ยวเจไล่หาก่อน เดี๋ยวหนูรีบส่งคลิปนั้นให้ครูก่อน
ขอบคุณมากค่ะอุตส่าห์มาส่งการบ้านนะเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นการพูดของเขาไหมอ่ะครูขอชมก่อนอย่าเพิ่งไปแป๊บหนึ่ง นี่ คุณเห็นว่าเขาคู่ควรไหม การคิดการวิเคราะห์การทำทั้งหมด วันนี้สองวันเขาได้เกือบสองหมื่นออเดอร์คุณคิดว่าเขาคู่ควรไหม เพราะเนี่ยคุณนั่งฟังมาคือมันกระบวนการคิด วิเคราะห์และลงมือทำแบบเต็มสูตร แล้วก็สิ่งที่ครูบอกไว้ในวันนั้น ครูยังมีคลิปอัดไว้อยู่นะ วันที่ ทุกตอนทุกตอนที่เจมาเช่นส่งการบ้านวันที่สามใช่ไหมเรียนเสร็จวันที่สามส่งการบ้านเรียนเสร็จอาทิตย์หนึ่งส่งการบ้านมีหมด ครูพูดไว้ว่าคุณจะได้อะไรแล้วคุณจะได้แบบนั้น มากกว่านี้อีกเป็นพันเท่าหมื่นเท่า
แต่แต่แต่รอบนี้มาเร็วเพราะว่ารอบนี้ทำสำเร็จเร็ว
มันขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราแบบตั้งใจแล้วทำเลยมันจะได้เลยมันแค่นั้น
อืม คือตอนแรกอ่ะหนู
แต่ถ้า
อ่าค่ะหนูก็เป็นคนที่ที่คิดปุ๊บทำปั๊บแล้วหนูลองแต่คือตอนแรกอ่ะหนูไม่คิดว่ามันจะเห็นผลเร็วขนาดนี้
อ่า อืม
ตอนแรกหนูคิดว่าครูน่าจะประมาณอ่าที่หนูบอกว่าสองสามอาทิตย์นะครูแต่หนูไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ตั้งแต่วันที่หนูไปหาจากครูวันนั้น แล้วหนูก็กลับมาแล้วหนูก็งงๆว่ามันมาได้ยังไงนะ
ไม่ต้องงงกับความสำเร็จจงสงสัยกับสิ่งที่ว่าเอ๊ะฉันต้องทำอะไรต่อฉันเอ๊ะฉันต้องทำอะไรต่ออย่างนี้
ใช่
ส่วนความสำเร็จมันมาเท่าไหนเอาค่ะรับค่ะเอาค่ะอย่างนี้ค่ะโอเคไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะครู
อืม
ได้ค่ะ
เก่งมากฉันต้องหารางวัลไว้ให้เธอแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวขอคิดก่อน
แล้ว
อยากได้อะไรตืดๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปนั่งทางในก่อนว่าจะเอาอะไรส่งไปให้ดี
ครู ครูรู้ไหม ครู สิ่งที่ครูให้ ให้มาแล้ว ให้ หนูเป็นหนูในวันนี้ให้หนูที่มีความสำเร็จแล้วหนูไปต่อยอดแล้วยิ่งไปสอนคนอื่นได้อีก ไปทำธุรกิจตัวเองได้อีกครูให้หนูมาแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้ว แล้วหนูยัง อ่าไปต่อได้อีกอะไรได้อีกแล้วหนูก็แวะมาส่งการบ้านครูอ่ะวันนี้หนูไปถึงขั้นนี้แล้วนะหนูไปถึงขั้นนี้แล้วนะครูได้ให้สิ่งสิ่งนั้นกับหนูมาแล้วแล้วสิ่งสิ่งสิ่งนั้นคือพี่ๆคะที่พี่ๆทุกคนที่เรียนกับครูโบนะพี่ๆตั้งใจแล้วพี่ๆฟังทำฟังคิด ฟังปุ๊บฟังก่อนเลยแล้วคิดคิดปุ๊บทำ ทำปุ๊บอ่าดูผลลัพธ์อันนี้บวกหรืออันนี้ลบอันนี้ลบอ่ะถ้าอันนี้ลบอ่ะไปเปลี่ยนวิธีใหม่อันนี้บวกอันนี้ลบอ่ะเปลี่ยนวิธีใหม่ครูได้ให้สิ่งสิ่งนั้นกับหนูมาแล้ว แล้วมันไม่มีอะไรที่ มีมูลค่ามากไปกว่านี้แล้วนอกจากความรู้ที่ครูให้หนู เพราะเงินทองเอ่ยอะไรเอ่ย มันมีครบหมดแล้วแต่สิ่งที่ไม่ สิ่งที่เมื่อก่อนเคยขาด ครูเคยให้หนูแล้วครูเป็นผู้สร้างที่หนูจนหนูรู้ตัวตนมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่า สิ่งของหรือเงินทองเพราะหนูมันอยู่ในหัวหนู มันอยู่ในจิตใจหนูและหนูก็เอาไปพัฒนาต่อได้และบอกคนอื่นๆสอนคนอื่น creator คนอื่นๆต่อได้อีก อันนี้คือที่สุดแล้วค่ะครู
จ้า
ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะคะที่เป็น อ่ามีอ่าสิทธิ์ร่วมสำนักกัน <laughs> นะคะ มีสิทธิ์ในสถาบันเดียวกันก็ขอให้พี่ๆได้ประสบความสำเร็จเหมือนเจแต่ถามว่าเจประสบความสำเร็จเต็มร้อยไหมเจไม่บอกเลยว่าเป้าเจสูง เจตั้งเป้าไว้ตอนนี้เจคิดว่าชีวิตเจตอนนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และเจต้องไปให้ถึง เก้าสิบ ให้ได้ ตอนนี้ในตัวเจนะเจเจนับเวลของเจแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเจจะเจจะต้องวิ่งไปอีกเพราะเจเพิ่งอายุสามสิบกว่า และเจต้องไขว่คว้าหาความรู้ไปอีกแล้วก็ขอให้พี่ๆที่เรียนกับครูโบ มีครูอ่าศิษย์มีครูเหมือนกันประสบความสำเร็จได้เหมือนกันไปในทิศทางที่สายที่ตัวเองถนัดนะคะยังไงก็ขอบคุณพี่ๆขอบคุณครูโบที่ขอบคุณพี่ๆที่รับฟังเจนะคะแล้วก็ขอบคุณครูที่ สร้างให้หนูรู้ตัวเองว่าหนูควรจะไปทางไหนหนูควรจะเดินยังไงหนูรู้อ่าให้หนูรู้ตัวเองว่า เฮ้ยเจ มันต้องซ้ายว่ะ หนูไม่ต้องลองผิดลองถูกพอครูบอกซ้ายหนูไปซ้ายแล้วหนูไปถูกทางนะคะประมาณนี้วันนี้มาส่งการบ้านให้ครูค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะครู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ